สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ อันนี้อยู่ในเซิร์ฟไหลมานะฮะซึ่งก็ยังคงอยู่ในเอ่อเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับแค่ผมสร้างตัวใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อจะมาแนะนำคอนเทนต์ที่มือใหม่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือไอ้เจ้าสมุดมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับผมคอนเทนต์ตรงนี้ก็คืออ่าคัมภีร์มือใหม่สิบห้าวันนั่นเองครับ คัมภีร์มือใหม่ตรงนี้จะเป็นชุด quest นะครับที่จะค่อยๆปลดมาวันละหนึ่งชุดหนึ่งชุดหนึ่งชุดไปเรื่อยๆอย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือตัวละครที่เพิ่งสร้างเปิดเซิร์ฟมาวันแรกเนี่ยก็เอ่อ เล่น ชุดภารกิจชุดวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีห้าภารกิจพอเราเคลียร์ทั้งหมดเราก็จะได้ของเราของรางวัลของวันที่หนึ่งนะครับจากนั้นรอหนึ่งวันวันพรุ่งนี้มันก็จะเปิดของวันที่สองมาให้นะครับแล้วก็วันต่อไปก็จะปลดวันที่สามมาให้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเคลียร์ของวันที่หนึ่งก่อนนะครับถึงจะทำวันที่สองได้ก็คือถ้าเกิดครบหนึ่งวันมันก็ปลดวันที่สองวันที่สามมาเลยเราสามารถเก็บเอาไว้แล้วทำทั้งสามวันรวดเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำแถวที่สองเนี้ยคุณจะต้องเคลียร์ทั้งสามวันนี้ให้หมดก่อนนั่นเอง ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาโฟกัสทั้งสามช่วงภารกิจนะครับ เนี่ยภารกิจตรงนี้จะแบ่งเป็นสามช่วงรวมกันสิบห้าวันนะครับว่ามันจะให้ทำอะไรบ้างแล้วพอทำเสร็จแล้วได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เจ้าภารกิจตรงนี้มันไม่มีปุ่มที่นำไปยังคอนเทนต์ทันทีซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้ผู้เล่นบางท่านเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ ให้เราทำอะไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาแถลงไขกันในคลิปนี้ทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับหรือสำหรับใครที่ไม่อยากดูคลิปยาวๆผมก็ลงเป็นลิงก์ Google เอ่อ Doc ให้อ่านเอาเลยนะครับเป็นเหมือนไฟล์ Word นะฮะเปิดเข้าไปนั่งอ่านแล้วนั่งไล่ทำนั่งติ๊กเอาได้เลยนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากดูคลิปยาวๆนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มกันที่วันที่หนึ่งเลยนะครับก็คืออ่ะชุดภารกิจเนี้ยนะครับ เริ่มมาอันนี้จะผ่านแน่นอนครับเพราะมันคือเงื่อนไขคือเข้าเกมนั่นเองเข้าเกมคุณก็จะได้โทรโข่งมาห้าอันนะครับ จากนั้น quest ต่อไปมันจะให้เราใช้เลยครับผมคือโทรโข่งสองครั้งนะครับซึ่งโทรโข่งที่เราจะต้องใช้อันนี้นะครับก็คือให้กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นปุ่มที่เปิดหน้าแชทขึ้นมานั่นเอง นะแล้วเวลาเราจะใช้โทรโข่งเราจะต้องเลือกไปที่หมวดข้างบนสุดอันนี้ครับจะสังเกตว่าจะเป็นรูปโทรโข่งเวลาเราพิมพ์ข้อความอะไรไปตรงนี้มันก็จะเป็นการใช้โทรโข่งหนึ่งอันนั่นเองนึกอะไรไม่ออกก็พิมพ์เป็นสติกเกอร์ไปก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับกดสติกเกอร์ตรงนี้ สติกเกอร์ตรงนี้จะปลดล็อกมาเพิ่มเรื่อยๆด้วยนะครับก็คือมันน่ารักมากเลยนะฮะ <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่า quest ใช้โทรโข่งเนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็พิมพ์สติกเกอร์ไปก็ได้นะครับเกมนี้จริงๆพิมพ์ไทยได้แต่อย่าคาดหวังว่าคุณจะมีคนตอบนะฮะคือเราประชาชนกลุ่มน้อยนะครับพิมพ์อังกฤษยังมีคนตอบนะครับแนะนำว่าให้พิมพ์แบบว่าเพิ่มเพื่อนเราหน่อยหรือ add friend please เพราะว่าภารกิจต่อไปต้องใช้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผมติ๊กเกอร์เป็น emote ซึ่ง จากนั้นผมบอกว่า add friend me please เนี่ยครับ คือใช้โทรโข่งสองครั้ง เสร็จนะครับ ภารกิจที่สอง ภารกิจที่สามคือไอตัวที่ได้ตั๋วกาชานี้คือ จะต้องมีคนเพิ่มเพื่อนเราสามคนนั่นเอง รับเฉพาะนับเฉพาะการที่เรารับเพื่อนนะครับ เรา add คนอื่นไม่นับนะครับ คือเราต้องรับเพื่อนถึงจะนับ ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสามคนเสมอไปนะครับ ก็คือให้คนเดียวรับรับ add คนเดียวแล้วลบ add คนนั้น แล้วให้เขา add มาใหม่เรื่อยๆแบบนี้สามรอบก็ได้เหมือนกัน แบบนี้จะเหมาะถ้าเกิดแบบเรามีเพื่อนคนเดียวในเซิร์ฟนะครับ ก็คือต่างฝ่ายต่าง add กันไป add กันมา add กันไป add กันมาจนกระทั่งครบสามครั้ง แบบนี้จะดีกว่า วิธีรับเพื่อนนะครับ อยู่ที่เมนูนี้นะฮะ ก็คือนี่นะครับไอเมนูที่เป็นรูปคนหลายๆคนจับมือกันตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นเมนูที่รับ add เพื่อน รับ add ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้คืออ่า add เพื่อน ให้พิมพ์ชื่อเพื่อนตรงนี้นะครับ เป็นชื่อ ไอ ดี นะ อย่างของผมก็คือ Showy ใช่ไหม ก็พิมพ์ชื่อตรงนี้ไปเพื่อค้นหานะครับ จากนั้นก็คือกด add นั่นเอง สมมติว่าผมพิมพ์ชื่อเจอคุณมูลแบบนี้ อ่า ไม่เจอ อ่ะ สมมตินะครับ ไม่เจอ อ่ะ ไม่เป็นไร เวลากดปุ่ม add ให้กดปุ่มขวาล่างนะครับ ก็จะเป็นการ add ไปหาเขา แล้วก็รับเพื่อนแค่นั้นเอง เสร็จภารกิจที่สาม ภารกิจที่สี่ครับ ที่จะได้แซนด์วิช อันนี้ก็คือง่ายๆครับ ก็แค่ตีมอนหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยาก เพราะว่าไอตีมอนเนี่ยคือเราก็ตีระหว่างทางอยู่แล้ว ดังนั้นยังไงยังไง quest นี้ก็น่าจะเสร็จอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนภารกิจที่ห้าครับ ก็คือได้รับผู้ช่วยหนึ่งตัวนั่นเอง ซึ่งผู้ช่วยนั้นเราจะได้แน่นอนหนึ่งตัวอยู่แล้วตามเนื้อเรื่องก็คือน้องนอร่า ซึ่งจะได้จากแมปนี้นั่นแหละครับ ดังนั้น quest นี้ผ่านแน่นอนไม่มีปัญหาครับ ครบห้า quest คุณก็จะได้ตั๋วกาชาไว้เปิดพูดห้าโล ไปดูของวันที่สองครับผม ของวันที่สองครับ ก็จะมี quest เข้าเกมอีกแล้วนะครับ แต่ quest ต่อไปอันนี้จะเริ่มยากแล้วก็คือเราจะต้องเข้ากิลด์นะครับ และต้องไปกดเช็คชื่อในกิลด์นั่นเองนะครับ การเช็คชื่อในกิลด์เนี่ยจะทำให้เราได้รับไอเหรียญแต้มกิลด์มาห้าสิบเหรียญนะครับ quest ที่สามจะให้เราไปเปลี่ยนคลาสนั่นเองครับผมนี่ quest นี้นะเปลี่ยนคลาสพอเปลี่ยนคลาสเสร็จก็เลเวลสิบนะครับก็จะเสร็จภารกิจที่สาม ภารกิจที่สี่ก็คือเคลียร์ดันอุปกรณ์สองรอบตรงนี้ผ่านแน่นอนเพราะว่าพอเราเล่นๆไปเนี่ยเกมมันจะสอนให้เราลงดันอุปกรณ์อยู่แล้ววันละสองรอบยังไงก็ผ่านครับ จากนั้น quest ที่ห้าก็คือซื้อของในร้านค้าเศษเหล็กนะครับเศษเหล็กผมเคยพูดไปแล้วในคลิปไกด์ที่หกก็คือเราย่อยอุปกรณ์มาให้เป็นเอ่อเศษเหล็กถูกไหมครับจากนั้นนำไปซื้อของในร้านค้าเศษเหล็กนั่นเองก็คืออยู่หน้านี้ล่างสุดนะครับ ของที่เราควรซื้ออันแรกสุดก็คือกุญแจนะครับแล้วก็หิน skill ตามลำดับนะครับ ซื้ออะไรไปก็ได้อย่างหนึ่งครับผมคุณจะได้เศษเหล็กมาเพิ่มอีกห้าสิบชิ้น ครบห้าภารกิจของวันที่สองก็รับตั๋วกาชาไปเลยตรงนี้เป็นการบีบบังคับไกลๆนะครับว่าเราจะต้องมีกิลนะแล้วก็ควรจะมีนะครับเพราะว่าคอนเทนต์กิลเกมนี้มันไม่ได้เอ่อซีเรียสมากมายแต่การมีกิลเกมนี้ได้ buff ค่อนข้างดีดังนั้นหากิลเถอะครับนะถ้าไม่มีก็สร้างเองได้เลยนะจ๊ะ วันที่สามครับผม วันที่สามก็มีอีกห้าภารกิจเหมือนกันและภารกิจแรกก็แค่เข้าเกมก็จะได้รับกุญแจดันตังไปเลยสองกุญแจ ซึ่งจะนำไปใช้กับภารกิจต่อไปทันทีครับคือเคลียร์ดันตังสองรอบดันตังจะปลดตอนเลเวลสิบห้านะครับที่ให้ไปตีกับกล่อง mimic นั่นเองนะฮะดังนั้นไม่ผิดแน่นอน ภารกิจที่สามครับไปซื้อของในร้านค้ากิลก็ดูง่ายๆครับผมกดเข้าเมนูกิลแล้วดูที่ร้านค้าอันไหนที่ใช้เหรียญอันนี้ซื้อก็คือนั่นแหละครับร้านค้ากิลกดซื้อไปได้เลยสักอย่างหนึ่งแนะนำว่าหินชุบนะครับ อันที่สี่ก็คือ อัพเคลียร์ raid หนึ่งรอบนะครับผม raid แนะนำว่า raid เลเวลสิบหรือเลเวลยี่สิบก็ได้ครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณมาถึงวันที่สามเนี่ยเลเวลน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับหรือถ้าเกิดใครเล่น chill กว่านั้นก็ อ่าอาจจะไม่ถึงแต่ถ้าเกิดใครเล่น hardcore กว่านั้นก็อาจจะไปสี่สิบเก้าแล้วเป็นต้นนะครับ อ่าเคลียร์ raid หนึ่งรอบก็จะได้ใบอัพเวลผู้ช่วยมาสามใบใช้กับ quest ที่ห้าทันทีครับผมอัพเลเวลผู้ช่วยสามรอบก็จะได้เป็นใบต่อเวลาผู้ช่วยทันที ครบวันที่ห้าครับผมจะได้รับไอเทมสุดขี้โกงในเกมครับนี่ครับอันนี้คือโทเค็นผู้ช่วยสามวัน เมื่อคุณกดใช้โทเค็นสีแดงนี้นะครับตลอดเวลาสามวัน ค่าความเหนื่อยของผู้ช่วยจะไม่มีวันลดลงหรือก็คือเปิดใช้งานผู้ช่วยได้ทั้งวันเลยนั่นเองเก่งมากๆครับอันนี้แนะนำว่าให้อดใจเอาไว้ไปใช้ตอนช่วงท้ายๆเกมอย่างเลเวลเจ็ดสิบกว่าที่เราจะต้องลงดันเป็นสิบ สิบตานะครับแต่ตอนนั้นแหละการมีผู้ช่วยใช้ทั้งวันมีประโยชน์มากแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ใช้จริงๆครับใช้ตอนหลังเลเวลเจ็ดสิบนะ ครบเซตสามภารกิจ day ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามคุณจะได้รับนี่เลยครับผมกล่องสุ่มกล่องสุ่มสัตว์ขี่นั่นเองนะครับที่คนถามนะครับว่าเอ๊ะผมไปเอาสัตว์ขี่ที่เป็นสเก็ตบอร์ดมาจากไหนมาจากกล่องนี้นะครับผมมันจะสุ่มนะฮะเป็นสัตว์ขี่ระดับ เอส อาร์ นะครับสุ่มหนึ่งตัวนั่นเองหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ อ่ะอันนี้คือชุดเซตที่หนึ่งครับผมสามวันแรกได้สัตว์ขี่ อ่ะไปดูของเซตที่สองครับผมวันที่สี่ถึงแปดมีอะไรบ้างตรงนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่เกินเลเวลสามสิบไปแล้วแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอ๊ะคอนเทนต์ไหนผมไม่เคยพูดถึงก็คลิปจะตามมาทีหลังเพราะว่าผมจะทำคลิปอ้างอิงจากคลิปนี้เป็นหลักแล้วนะครับก็คือของวันที่หนึ่งกับสามเนี่ยผมให้ข้อมูลต่างๆที่จำเป็นไปครบแล้วน่าจะไม่มีปัญหากันทุก quest นะครับ ส่วนของคลิปเซตที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำอะไรกันบ้างนะฮะ สำหรับคลิปเซตที่สามเนี่ยจะไม่รวมอยู่ในคลิปนี้เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยล้วนเป็นคอนเทนต์ที่จะพูดถึงในช่วงท้ายเกมแล้วท้ายเกมนี้ก็คือประมาณห้าสิบขึ้นไปนะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปผมขออนุญาตตัดแค่เซตที่หนึ่งกับสองก่อนนะคลิปเซตสามจะแยกเอาไว้อีกทีสำหรับคนที่ไปถึงแล้วนะครับ เซตที่สองนะครับจะเกี่ยวกับสัตว์ขี่ที่เราได้มาเลยนะฮะ เริ่มกันที่อันที่หนึ่งครับผมบริจาคเงินให้กับกิลด์หนึ่งครั้งอันนี้เนี่ยเวลาเราเข้ากิลด์เนี่ยก็ต้องบริจาคเงินทุกวันอยู่แล้วเงินที่บริจาคเนี่ยจะเป็น silver ดังนั้นหาไม่ยากอยู่แล้วครับผม พอบริจาคเงินให้กับกิลด์เราจะได้หิน skill มาครับผม ภารกิจที่สองครับผมได้รับอาวุธเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้มีได้หลายวิธีครับซึ่งก็คือจะ craft ก็ได้หรือว่าปล่อยตีมอน field ก็ได้เพราะปกติเนี่ยไออาวุธเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ย drop เกลื่อนๆจากมอนทุกตัวในเกมนะครับดังนั้น ไม่ต้องย้อนกลับไปตีมอนเลเวลต่ำๆนะครับคือตีมอนเลเวลตามตัวเองได้เลยก็จะมีโอกาสได้อาวุธเลเวลยี่สิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับ quest ที่สามครับผม ให้ได้รับทั่งตีบวกหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิด ใครใช้ทั่งตีบวกไปหมดแล้วนะครับให้มาซื้อที่ ร้าน silver ตรงนี้ได้เลยนะฮะเนี่ยเนี่ยไอราคา สองพัน silver ตรงเนี้ยเอามาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับทั่งตีบวก ซึ่งพอได้มาแล้วเนี่ย quest ที่สี่มันจะไล่ให้เราไปตีบวกห้าครั้งนั่นเองครับผมตามด้วย quest สุดท้ายครับผมอัปเกรดอุปกรณ์ สามครั้งนะครับ แล้วก็ re-op อุปกรณ์อีกสามครั้งนะฮะคือ ไอ้ quest ชุด quest วันที่สี่เนี่ยเป็นการแนะนำเบื้องต้นว่าเราควรอัปเกรดอุปกรณ์ด้วยช่องทางอะไรได้บ้างนะครับ มันจะมีสามอย่างนะก็คืออัปเกรด re-op แล้วก็ตีบวกนะครับสามอย่างที่เราอัปเกรดอุปกรณ์ได้จริงๆมีขัดเกลาเป็นอย่างที่สี่แต่ว่ายังไม่รวมอยู่ในตรงนี้นะครับ จบของวันที่สี่เราจะได้รับหินสีขาวที่เอาไว้เพิ่มเลเวลของสัตว์ขี่ทำให้มันเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้แล้วแต่เราเลยนะว่าเราได้สัตว์ขี่อันตัวดีหรือไม่ดีหรือชอบไม่ชอบยังไงเพราะว่าสัตว์ขี่เนี่ยมันสะสมได้หลายตัวแล้วอันมันจะมีบางตัวที่ไวกว่าปกตินะครับ ของวันที่ห้าครับผมมีอะไรบ้าง ของวันที่ห้าจะมีสะสมการบอสสองใบนะครับ ซึ่งจนจนถึงจุดนี้เนี่ยทุกท่านน่าจะเลเวลประมาณสี่สิบแล้วแปลว่าการสะสมการบอสน่าจะไม่ยาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการลงดันทำ quest board หรือ quest หรือดันรายวันเนี่ยก็มีโอกาส drop การ์ดบอสเสมอเลย ดังนั้นได้แน่นอนนะครับสำหรับ quest นี้ ต่อไปครับผม quest ที่สองมันจะให้เราวางเตาแล้วก็บอร์ดภารกิจในบ้าน ตรงนี้ก็ต้องปลดล็อกระบบบ้านแน่นอนครับ ดังนั้น ในจังหวะที่คนมาถึงวันที่ห้าเนี่ยคุณควรเลเวลสามสิบแล้วนะครับ ไม่ควรชิลเกินไปนะ ถ้าเกิดคุณ ปลดล็อกระบบบ้านแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถวางเตาอาหารแล้วก็บอร์ดผู้ช่วยในบ้านได้ จากนั้นครับผม quest ที่สามและสี่ก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งสอง item นั้นครับ ก็คือ ไอ้ quest ที่สามครับผม เก็บผลผลิตจากฟาร์มในบ้านหนึ่งรอบ quest ที่สี่ส่งผู้ช่วยไปทำภารกิจหนึ่ง quest นะครับ ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับระบบบ้านอีกนั่นแหละนะฮะ รู้สึกว่าตอนที่ผมปล่อยคลิปนี้เนี่ยระบบบ้านน่าจะยังไม่ได้พูดถึง ก็จะตามมาอย่างรวดเร็วนะครับ quest ที่ห้าครับผมรับเพื่อนห้าคนทำเหมือนวันที่หนึ่งได้เลยครับผมก็คือ ให้คนเดียวผลัดกัน add รัวๆได้ครับ quest ที่หกนะครับเคลียร์ดันกุญแจสี่รอบนะฮะก็ไม่น่ายากเหมือนกันนะเพราะเพราะว่ากุญแจของ quest ของดันกุญแจเนี่ยซื้อได้วันละสามแจจากเอ่อร้านเสกเหล็กแล้วก็ได้อีกหนึ่งแจจากภารกิจรายวันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเคลียร์ดันแจสี่รอบทำทุกวันอยู่แล้วนะยังไงก็ผ่าน quest ที่เจ็ดเคลียร์ดัน อี เอ็กซ์ พี สองรอบนะครับ ก็ดันเก็บเวลอะเนาะก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับสองรอบต่อวันก็ไม่ยากอยู่นั่นแหละ ครบวันที่ห้าครับผม เราจะได้รับไอ้เจ้าลูกแก้วสีเขียวหนึ่งร้อยอัน อันนี้ผมจะเรียกว่าลูกแก้วห้องแลบนะครับ แนะนำว่าเอาไปแลกการ์ดจะดีที่สุดเพราะจะได้การ์ดเยอะมาก วันที่หกครับผม วันที่หกจะมีทำอาหารสองครั้งทำในบ้านนะครับ ที่วางเตาของวันที่แล้วนั่นแหละนะฮะ ส่งผู้ช่วยไปทำภารกิจสอง quest ครับผม จากนั้นไปเยี่ยมบ้านเพื่อนหนึ่งรอบนะฮะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนทำยังไง เดี๋ยวตัดไปที่ ไอ ดี หลักนะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือหน้าเมนูบ้านเรานะ ซึ่งจะเป็นหน้าเลือกตัวละครเราด้วยนะครับ หลังเลเวลสามสิบ วิธีการไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็คืออันดับแรกต้อง add เพื่อนกันก่อนนะครับ จากนั้นพอ add เพื่อนเนี่ยให้กดเมนูที่สามนี้นะครับ อันนี้คือหน้าเยี่ยมเพื่อนนะครับ ให้ไปที่เมนูข้างล่างครับผม นี่ ก็คืออยากไปเยี่ยมบ้านใครก็จิ้มเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นผมไปเยี่ยมบ้านลูกกิวผม อ่า อันนี้บ้านลูกกิวผมนะครับ อันนี้คือการเยี่ยมบ้านเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วจริงๆ จากนั้นนะครับ quest ต่อไปจะให้เราพิมพ์ข้อความเยี่ยมบ้านหนึ่งอย่างด้วย ก็ให้กดข้างล่างเลยครับผม จากนั้นกรอกข้อความทักทายอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ยกตัวอย่างเช่น hello ก็ได้นะฮะนึกอะไรไม่ออก นี่นะครับ ให้รู้ว่าบ้านเรามีคนมาเยี่ยมนะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะพอจะกลับก็คือกดปุ่มขวาบนออกแค่นั้นนะครับ ก็จะกลับมาบ้านเราแล้วนะฮะ แบบนี้นะครับผม ภารกิจต่อไปมันจะให้เคลียร์ raid สองรอบนะครับผม ซึ่งพอเคลียร์ raid สองรอบเสร็จ มันจะให้อาหารที่เป็นหม้อไฟแบบนี้มานะครับ อาหารหม้อไฟนี้จะทำให้เราลด damage ที่ได้รับใน raid ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้แนะนำว่าวันไหนที่คุณกะจะเคลียร์ raid หลาย ๆ รอบเนี่ย ให้กดหม้อไฟอันนี้แล้ว ระดุยระดมลุยเคลียร์ raid ได้เลย เพราะว่าทำให้เราแทงบอสได้ดีขึ้นมาก ๆ นะครับ เก็บอาหารนี้เอาไว้วันที่เคลียร์ raid นะฮะ แบบเคลียร์หลาย ๆ รอบแบบเป็นสิบตาอะไรแบบเนี้ย อาหารนี้จะคุ้มที่สุดนะครับ ต่อไปครับผม quest ต่อไปมันจะให้เรา เคลียร์ดัน skill สองรอบนั่นเอง แล้วก็มี quest ที่ให้เราอัพ class class ที่สองด้วยนะครับ อัพคลาสที่สอง ตรงนี้ก็จะได้กุญแจดัน skill ไปนะครับ ครบวันที่ หก เราจะได้รับโทเค็นดันกุญแจนะครับ เอ้ย อันนี้โทเค็นดัน skill ผิดผิดซึ่งโทเค็นดัน skill คือทุกๆวันนะครับ มันจะแจกกุญแจดัน skill ให้ สาม หรือ สี่ แจจำไม่ได้ ติดต่อกัน สาม วันต่อเนื่องนะครับ ก็คือ ลงดัน skill ได้เยอะขึ้นต่อวันเอาง่ายๆ จะกดตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ว่ากุญแจที่ได้มาแนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ลงดันหลังๆเลยดีกว่านะครับ แรกๆไม่ต้องรีบหรอก วันที่ เจ็ด นะครับ วันที่ เจ็ดทำอะไรบ้างนะฮะ quest ที่ หนึ่งครับผม อัพเลเวลเตาทำอาหารเป็นเลเวลสอง ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเรื่องการอัพเลเวลเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ย ก็ไปดูในคลิปไกด์ระบบบ้านนะครับ ซึ่ง quest ที่ หนึ่ง และ สอง เนี่ยตีคู่กันมาเลยก็คืออัพเลเวลเตาทำอาหารและอัพเลเวลบอร์ดภารกิจผู้ช่วยนะครับแต่เลเวลสอง แต่แนะนำว่าพอเริ่มทำ quest นี้เสร็จเนี่ยให้อัพเป็นเลเวลห้าทั้งคู่เลยนะครับ นะ หลักการก็คืออัพเลเวลเสร็จใช่ไหมครับ กดทำอาหารที่เร็วที่สุดไว้สักสองจาน พอทำเสร็จแล้วกดอัพเลเวลต่อเลยนะครับ เช่นเดียวกับบอร์ดภารกิจนะครับ เลือกส่งบอร์ดภารกิจที่ภารกิจทำเวลาไวที่สุดแค่สอง quest ต่อวัน จากนั้นอัพเลเวลต่อเลยเร่งเลเวลไปให้เลเวลห้าไวที่สุดนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากรีบปาทองตรงนี้ได้เลยนะคุ้ม ซึ่งถ้าเกิดใครเลือกวิธีปาทองนะครับ อยากปาไปเลเวลเจ็ดก็คุ้มนะครับ แนะนำว่าที่เลเวลเจ็ดนะ ถ้าเกิดจะใช้กันที่ท้ายเกมนะครับ ทั้งเตาทั้งภารกิจบอร์ดเนี่ย แนะนำว่าเลเวลเจ็ดทั้งคู่นะครับ อ่า quest ที่สามครับ จะให้ซื้อใบรับภารกิจจากบอร์ดร้านค้า silver ซึ่งก็คือใบรับภารกิจตัวนี้นะครับ นี่นี่ใบนี้นะครับ นี่ใบนี้เลย ซื้อมาหนึ่งใบนะครับ จริงๆแนะนำว่าให้กดทุกวันอยู่แล้วถูกไหมจากเรื่องไกด์ทรัพยากรให้กดทุกวันอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับมันจะให้เราไปทำภารกิจบอร์ด แล้วก็จัดการมอน ห้าร้อย ตัวนั่นเองนะ จะได้กุญแจดันตังสองแจ เคลียร์ดันตังสองรอบได้ สิบห้า ทอง ใช้ทองอัปเกรดช่องเก็บของเป็น เจ็ดสิบ ช่อง ตรงนี้ถ้าเกิดใครอัปเกรดไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว quest จะผ่านทันทีนะครับ แล้วก็ quest อัปเกรดคลังรวมเป็น ห้าสิบ ช่อง ก็กดอัปเกรดตรงนี้นะครับ นี่คลังรวมใครดูไม่ทันนะนี่นะครับไอคอนรูปโกดังตรงนี้คือคลังรวมนะครับจิ้มเข้าไปหนึ่งทีนี่คือหน้าคลังรวม และตรงนี้ก็คือหน้าขยายคลังรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ทำครบทุกอย่างนะฮะจะได้โทเค็นดันตังสามวันครับผมก็คือแจกกุญแจดันตังเบิ่มๆเลยสามวันต่อเนื่องรับรองว่ารวยเหมือนเดิมครับผมเก็บกุญแจไว้ลงดันระดับสูงสุดเท่านั้นนะจ๊ะ สุดท้ายครับผมวันที่แปดในชุดภารกิจ ชุดที่สองอันนี้นะครับ ตรงนี้เลเวลเราน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ แล้วนะครับว่านะ มาเริ่มมาที่ quest ที่หนึ่งเลยจัดการ Boss Field หนึ่งครั้งครับผม Boss Field ก็คือบอสที่เกิดตาม map ตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับดังนั้นจะแคมป์ map ที่เราอยู่ก็ได้หรือไปไล่ตีเวลน้อยก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งเลเวลนะฮะ quest ที่สองครับผมจัดการมอน หนึ่งพัน ตัว quest ที่สามครับผมสะสมแต้ม mileage สามร้อยแต้มในระบบภารกิจช่วยเหลืออาณาจักรซึ่งก็คือเมนูนี้นะครับนี่นี่นี่เมนูตรงนี้นะ อันนี้ ไอ ดี ใหม่นะครับมันเลยไม่ปลดให้ดูแต่ทุกคนน่าจะชินแหละเพราะว่าไกด์ทรัพยากรพูดถึงอยู่นะฮะสำหรับ quest ที่สามนะครับสะสมสามร้อยแต้มถ้าเกิดใครถึงอยู่แล้วเนี่ยมันจะผ่านให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับสำหรับ quest นี้นะครับ quest ที่สี่นะครับก็คือ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าเหมือนเดิมนะครับ quest ที่ห้าครับผมเคลียร์ดันแลบสองรอบนะครับอันนี้ดันแลบเนี่ยเดี๋ยวพาไปดู ไอ ดี หลังนะครับขอข้ามก่อนฮะ quest ที่หกครับผมซื้อ item อะไรก็ได้ด้วยด้วย item ตราห้องแลบ เนี่ยครับอันนี้คือตราห้องแลบดังนั้นสังเกตไม่ยากแน่นอนอันไหนเป็นลูกแก้วเขียวๆซื้อได้เนี่ยก็ซื้อเลยแนะนำให้ซื้ออยู่สองอย่างนะครับอันดับแรกคือห้าสิบทองกดได้เดือนละรอบ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือซื้อการ์ดได้เลยครับเพราะว่าดันแลบเป็นดันที่เอาไว้อัปเกรดเรื่องการ์ดอย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ quest สุดท้ายครับผม up level การ์ดสามรอบซึ่งตรงนี้ก็คือเอาการ์ดที่เราไปซื้อมาเนี่ยแหละ up level การ์ดนะครับ ต้อง up level ให้ติดนะครับถึงจะนับ โอเคเสร็จแล้วจะได้ยี่สิบทองครบวันที่แปดจะได้ตราห้องแลบอีกสองร้อยห้าสิบตราซึ่งน่าจะเอาไปพอกดไอ้เจ้า ห้าสิบทองได้อยู่นะครับครบเคลียร์ครบของช่วงที่สองทั้งหมดนะครับคุณจะได้เป็นโทเค็นมือใหม่สามวันซึ่งโทเค็นมือใหม่อันนี้เจ๋งมากนะครับถ้าเกิดใครใส่เติมนะจำสีอันนี้เอาไว้ให้ดีนะครับก็คือมันจะแจกกุญแจของทุกดันให้เลยสามวันต่อเนื่องนั่นเองแต่ในร้านค้าช็อปจะมีแบบเจ็ดวันกับสามสิบวันนะครับทำให้เราลงดันรายวันได้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะฮะ นี่นะครับสี สีน้ำเงินแบบนี้เลยอันนี้คือโทเค็นมือใหม่ลงแจกกุญแจเพิ่มขึ้น อันนี้โทเค็นดัน skill นะครับแจกเฉพาะดัน skill เพิ่มอันนี้โทเค็นดันตังแจกเฉพาะดันตังเพิ่ม มันจะมีเป็นแพ็กเกจขายรวมอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นแพ็คเติมเนี่ยคือขายรวมสามโทเค็นนี้รวมกันแบบเจ็ดวันราคาจะถูกมากนะครับ ถ้าใครสายเติมก็แนะนำว่ากดแพ็คนี้เอาไว้เรื่อยๆได้เลย หรือถ้าเกิดมันแถมโทเค็นผู้ช่วยด้วยแน่นอนครับว่ากดไปเลยอันนี้ผมอยากได้ที่สุดแล้วนะฮะเหตุผลอย่างเดียวที่ผมอยากเติมในเกมนี้เลยนะครับ อ่ะก็เป็นอันจบของช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองไว้แค่นี้นะครับผมแค่ช่วงที่สองเนี่ยหลายคอนเทนต์ผมก็ยังไม่ได้ทำแนะนำในช่องเลยนะฮะก็ขอติดเอาไว้ก่อนนะจะพยายามรีบเขียนออกมาให้ไวที่สุดเลยนะครับผม แน่นอนว่าช่วงที่สามเนี่ยก็คงยังแนะนำไม่ได้เพราะว่ายังมีอีกหลายคอนเทนต์ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ ก็ ติดเอาไว้ก่อนละกันแต่ถ้าเกิดใครที่คืบหน้าไปก่อนแล้วก็ให้เช็คใน Google Doc ที่ผมเอามาลงในลิงก์ข้างล่างติดได้เลยนะครับ น่าจะผ่านกันได้อยู่แล้วแหละผมใช้ภาษาที่เขาอธิบายง่ายที่สุดเท่าที่จะอธิบายได้เลยนะหรือใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม ช่วงที่สามนะครับถ้าเกิดคุณเคลียร์ครบนะจะสุ่มได้ผู้ช่วย ยู อาร์ หนึ่งตัวนะครับสุ่มนะสุ่มนะ ซึ่งอย่าถามว่าผมได้อะไรนะครับผมได้ซ้ำนะครับ <laughs> โอเคก็เป็นอันจบเท่านี้นะครับผมหนึ่ง ไอ ดี ทำได้หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับมันไม่ได้แยกตัวละครแต่ยังได้ดังนั้นก็ขอให้โชคดีกับการทำภารกิจใหม่ๆทุกคนนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกไล่ตามภารกิจอันนี้จะทำให้การเติบโตในเกมของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า